อืม
อ๋อมันเป็นสระน้ำนี่
สระน้ำในภาพ
เราใช้ผิดวัตถุประสงค์มากอ่ะ
ยังมีปลาให้ ยังมีปลาให้จับอ่ะคิดดูดิ
เขาให้วายเราบอกตกปลาซะงั้น
เออตกได้เขาบอกตกได้คือตกได้
ลองดูดิ
เดี๋ยวเสื้อก่อนยังไม่มีชุดนักเรียนกันสักทีหรอแต่ละคนนี้
มันน่าจะมีเหยื่อให้ใช้เนาะ
ไม่มีดีแล้วเปลืองตังค์
นี่ไงเหยื่อปลอมไง เป็นเบ็ดแบบเหยื่อปลอมไง
มันมีเหยื่อจริงกับเปลืองตังค์พี่
เหยื่อเหยื่อ
เคยเล่นสตาร์ดิวปะล่ะอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เหยื่อเหยื่อเพิ่มโอกาสไงเพิ่มโอกาสได้ปลาดีอ่ะ
เบ็ด 30 เพชรไง เบ็ด30เพชรไงทำไมไม่ได้สตรี
นี่ไง
มีด้วยเหรอ
เพชรหมด
ชินก็ใส่เบ็ดแพงแล้วเนี่ยเบ็ดเหมือนพี่เลย
ชินใช้เบ็ดแพงนานแล้ว
โอ้ย ดูที่ได้ดิ โอ้ย
<laughs> ตั้งแต่ก้างปลา ก็กดช้าปลาหนีไปซะแล้ว
เบ็ดพังพอดีเลย
เฮ้ยราชาปลาซิว
เฮ้ย
เคยได้
ได้บ่อยเลยตัวเนี้ยราชาปลาซิวอ่ะ
นั่นนะ
เอ้ยชินเคยได้ราชาปลาทองแล้วชินก็ไม่รู้เหมือนกันมาจากไหน
อ๋อนี่บอกที่เราไปตกในห้างไง
เฮ้ยพี่จับปลาไม่ได้วะเฮ้ย
นี่คลิปแต่งตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
น่ารักใช่ไหม ชอบเขาก็บอกมาเถอะ
เหมือนแบบ อนาภาทำตัวมุ้งมิ้งอ่ะใช่ไหม
เออประมาณนั้นอะ
ทำไมอ่ะ น่ารักออก พี่ว่ามันน่ารักออกเวลามันเต้นมันยิ่งแบบ
เฮ้ยราชาปลาซิวสองตัวติด
น่ารัก เฮ้ยจริงเลย ได้ละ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 เออปลาซิว มันจะได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้ไม่ค่อยดีเลยอ่ะมันมีหลังคาบังอ่ะ
ยังไม่ได้ได้ปลาซิวมาตัวเดียวอยู่เลยเนี่ย
ทำไมพี่คิดตกไม่ได้เลยวะ
นั่นน่ะสิเบ็ดก้านเดียวกัน แต่มันมาตอดของพี่ละมาตอดของพี่ละ เออได้ละได้ละได้อะไรมาวะปลาซิวอีกแล้วเฮ้ย
ได้แล้ว
<laughs> จอนจอมาละ
มายาเบะว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยจอนจอไปแต่งตัวมาว่ะจอนจอแม่งแต่งตัวเหมือนพี่เลยจอนจอ
ยา ยามาเมะ ไม่มัน
แม่งใส่ชุดเหมือนพี่เลย
อ่านว่ายามาเมะเออ ยามามิ
ดูมันดูมัน
โอเค
จอนจอแม่งแต่งตัวเลียนแบบพี่ว่ะ โอ้หัวชมพูด้วย หันหน้ามาดิทรงผมอะไรวะเนี่ย จอนจอซื้อทรงผมมันเท่าไหร่
1,500หรือเปล่า
1,500เฮ้ยนี่ปลาตัวใหญ่ว่ะนี่ปลาตัวใหญ่นี่ต้องเอาให้ได้
หรือเปล่า
เออเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เบ็ดขาดเฉย โอ้
ตัวที่เบ็ดขาดชินอยากรู้มากเลยมันคือตัวอะไร
ไม่แล้วจอนจอซื้อทรงผมมา1,500แล้วไปทำสีผมได้เหรอหรือว่ามันสีนี้อยู่แล้ว
ไม่มันอยู่ในร้านอยู่แล้ว
สีชมพูอยู่แล้วเหรอ
เป็นสี ใช่
อ๋อ จอนจอยังขาดรองเท้านะขาดรองเท้าดูรองเท้าพี่ซะก่อน
มันเพิ่มระยะ เบ็ดตกปลาได้ปะ
มันกดค้างได้หรือเปล่าแบบให้มันปาไปไกลๆอะไรเงี้ย
เออเพิ่มระยะนิดนึง
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่โคตรๆดูดิตัวใหญ่โคตรๆ
โอ้
ได้ไหมนี่
โหโห สุด
ต้องได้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 เอ้ยขาดอีกแล้วว่ะโอ้แม่งตัวใหญ่โคตร
เฮ้ยตัวเมื่อกี้สุดมาก เฮ้ยตัวเมื่อกี้สุดยอด
ได้ไหม
ไม่ได้ เฮ้ยมันดึงเร็วมาก
อ๋อ <laughs> เฮ้ยอยู่บนเป็ดได้ด้วยว่ะ
บ่อนี้แม่ง
ได้ตกจากบนเป็ด
เออลองไปตกเออไปตกบนเป็ด
ฉลามขาวมีคนได้ปลาฉลามขาวด้วย
โอ้โห เฮ้ย พี่สักคนนึงลองมาตกตรงนี้แล้วเจอไอ้ปลาที่มันโหดโหดหน่อยอ่ะชิ้นแม่งดึงไม่ขึ้น
ฮะ นี่ก็ขาดไป2 รอบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยทำไมปลาตัว
มันต้องเจอปลาซิวนี่แหละ เฮ้ยได้ปลาอะไรมาวะเนี่ยปลายามาเมะออกเหมือนชินได้เลย
คือปลา
นี่มันตัวเล็กแต่มันมีตัวใหญ่เมื่อกี้มันมีตัวใหญ่อยู่ นี่
คือถ้าได้ตัวดุอะตัวดุชินอยากรู้มันคือตัวอะไรแค่นั้นแหละตัวดุ
ว่า เดี๋ยวดู ได้
อ่ามันจะสู้ได้เหรอ
ที่ตกลงไปตรงห่วงยางเลย ตกลงไปตรงห่วงยางเลย แหมเป็นตัวเล็กมาอีกละ
เดี๋ยว
ตอดครั้งที่หนึ่ง ตอดครั้งที่สอง
เอ้าห่วงยางเหยียบไม่ได้เชี่ยอะไรเนี่ย
ตอดครั้งที่สาม ได้เป็นตุ๊กตาไอ้บ้าเอ้ย ได้ขยะ ได้ตุ๊กตาอีกแล้ววะเฮ้ย พี่ได้ขยะ 2 ชิ้นแล้วนะ
หรือมันต้องตกตอนเช้าอัน
ได้ขยะ 2ชิ้นเลยนะ
นี้มันต้องตกตอนเช้าปะ หรือนี่คือบ่อขยะที่เราแบบมาตกเพื่อเอาขยะเอาไปแลกเป็นต้นไม้แล้วไปสุ่ม
<laughs>
ใช่ไหมมันคือบ่อขยะใช่ไหม
ได้อะไรวะเนี่ยก้างปลาโอ้ คราวนี้ได้เป็นก้างปลาเฮ้ยจอนจีได้ปลาอะไรมาวะเนี่ยปลาตัวเดิมหรือเปล่า ปลาตัวใหม่เหรอ
มาเสือ พี่
เข้าแก๊ง
หนึ่งสอง
เฮ้ยใครอยากเข้าแก๊งใส่เสื้อสีนี้นะ อยากเข้าแก๊งเรานะต้องใส่เสื้อสีนี้นะ <laughs> นี่คือแก๊งตุ๊ดมาเฟีย บอกเลย ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวจัด จับเยอะๆเลยจอนจีเอาไปขายได้ปลา ได้ชิปเมนต์ด้วย
โอ้เชี่ยเจอตัวดุแล้วแม่งก็หนี
<laughs>
เนี่ยมันชอบมาตอนเผลออะ
ได้ไหมล่ะเออได้ละได้ละได้ละรัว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 โอ้ยปลาซิว ไอตัวที่ได้ก็คือปลาซิวมันจับง่าย
เกมนี้มันเล่นเพลิน
<laughs> ใช่เกมนี้มันเล่นเพลินที่ผ่านมาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
มันตกจากที่สูงได้ไหมที่สูงมันน้ำ
ได้สิได้สิ
ชินลองไปตกสัก50 เมตร
ต้องรัวคนนี้ต้องรัวคนนี้เออได้แล้วชินโกะเป็นปลาทอง
ไม่อะไร
เป็นปลาทอง
ปลาทอง
แสดงว่ามันได้ปลาเหมือนกันกับไอ้นี่หรือเปล่าวะ กับไอ้ห้างสรรพสินค้า เช้าแล้วเนี่ย
อาจจะ
หรือว่ามันเป็นเพราะเช้าเช้าเลยได้ปลาทองหรือเปล่า ไอ้ตัวนี้มันขายอะไรเนี่ย
ลองไปนี่ไหม
ขายเครื่องดื่ม
ชินอยากลองไปตกที่แคมป์อะ มันมีปลาตัวหนึ่งที่อยากเห็นหน้ามัน ไม่อยากเห็นอะ รถ เอ้ยชินมาโดดอันนี้ก่อนใครโดดไปยัง
ส่วนอะไร
ไอ
อะไร
สวนสนุกไอ สนามเด็กเล่นเนี่ย
ป่ะป่ะป่ะนำดิ
เช้าแล้วไปโรงเรียนอีกรอบไหม
มานี่นี่ว่ามานี่
ไปมาแล้วอะโรงเรียนอะพอก่อน
ว่ามาสิ
อืม
ว่ามาสิ
อ่ะฮะอันนี้คือยังไงคือต้องไต่ขึ้นไปก่อนเหรอ
คือรับ quest จากไอ้สองตัวเนี้ยใครก็ได้ เอ้ยยังไม่ถึงเวลา
รับไม่ได้
เวลามันคือกี่โมงวะ
เอ้ยเราไปรับ quest จากครูใหญ่ได้ไหมตอนเนี้ยมันมี quest ประจำวันครูใหญ่เนี่ย
ไม่ได้ มันมีตอนกลางคืนเป็นเซฟเอากระเป๋าในเวลามีซอมบี้อ่ะ ทำไม่ได้
ฮะร้านนี้บ่อยวะฮะ
เบื่อเบื่อด่านนี้มันซอมบี้หายากมากเลย คือมันจุกซอมบี้ได้ง่ายเกินอ่ะ
มันมีที่กระโดดจากบนลงล่างใช่ไหม
ใช่ เราตามซอกตามอะไรเนี่ยเยอะเยอะมากเยอะเกินไปด้วย
ถ้าคนที่มันเล่นบ่อยๆมันน่าจะจำที่ได้อะ แต่ว่าตรงนี้มีป้ายกี่อันตรงนี้อันอะไรเงี้ย
อืม อันนี้มีหก
เราอยู่ข้างบนสุดอะเราได้เปรียบเราก็พยายามมองไอ้คนที่อยู่ข้างล่างด้วย
ป้าย คือพี่เคยได้เสาปะไอเป็นเสาไอ้เนี่ยเสาแดงๆน่ะ
เคยเคยเคย
พี่ลองเอาตัวไปแนบกับเสาอันอื่นดูโคตรเนียน
ก็
เออ
เฮ้ยพี่ตัวใหญ่นะเว้ยมันผลักได้เหรอ จะผลักพี่เหรอ เออ
ดีไม่ได้เป็น เป็นนี่กัดพี่อยู่แล้ว
ข้างล่างนู่นอ่ะ
ฉันเปลี่ยนไปเรื่อยๆดีกว่า
เออกดผิดได้อยู่ข้างบนมันไม่มาหรอกมันอยู่ข้างล่างแล้วซอมบี้มันอยู่ข้างล่างมันมองไม่เห็นข้างบนด้วยนะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตึก <laughs> ชินไม่ชอบสุดนะตึก ไข่ผ้าแม่งได้เป็นตึกแล้วเอามาซ่อนฮัลโหล อันโคตรใหญ่ <laughs> คอนเทนเนอร์
ต้องลงล่างอย่างเดียวเนี่ยดูดิพี่ได้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ย มันจะมีซอมบี้ตัวไหนไม่รู้บ้าง
คือคอนเทนเนอร์ก็ว่าใหญ่แล้วตึกแม่งใหญ่กว่าอีก อันนี้ได้เลยเนี่ย อะไรวะชินเป็นถังสี อะไรตู้กดน้ำเหรอ
เอ้ยทำไมซอมบี้มันขึ้นมา จิน
เอ้ยใช่เหรอ ยังไม่ล่าแดงเลย
เนี่ยมันขึ้นมาข้างบนตัวนึงแล้ว ใกล้ๆเราเนี่ย
อาจจะไม่เห็น
มันไม่เห็นอะไรดูพี่ซะก่อนมันไม่เห็นก็โง่แล้วมันกระโดดลงไปข้างล่าง
พี่ มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างโอเคเปลี่ยนตัว
มันไม่เห็นแม่งเป็นถังอะไรก็ไม่รู้
มาพี่
เอาคราวนี้เป็นรถ
เดี๋ยวชินยกพี่เดี๋ยวชินยกพี่เอง
แม่งโคตรเนียน โคตรเนียนเฮ้ยมีซอมบี้อยู่ใกล้เราเหรออ๋อมันอยู่ข้างล่างแล้วมันก็เลยแดง
เออ ป๊อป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 
มันเห็นเราอยู่มันเห็นเราอยู่
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง มันไม่เห็นหน้ามันกบ ชินเป็นอะไรเนี่ยรั้ว
ที่เป็นถังไอ้ตู้ห้องน้ำ เฮ้ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยจริงๆถ้าเรากระโดดข้ามไปตรงเครนอีกอันหนึ่งได้นะไอ้ที่มันไม่มีจุดต่อตรงนั้นอ่ะ
พี่ เน็ตบินมาแล้ว
ไม่น่าจะจับเราได้เลยอ่ะ จินเป็นอะไรวะก้อนหินโอ้โหนี่มันโคตรดีเลยอ่ะไอ้ก้อนหินนี่โคตรดีเลยอ่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยตัวม่วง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 โอเค
มองมันอยู่ข้างล่างไม่เห็นเรามันกำลังงงอยู่ว่าเราอยู่ไหน
ไม่เมื่อกี้มันพยายามจะกระโดดไง
มันกำลังงงอยู่ว่าไอ้นี่อยู่ไหนวะไอ้นี่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันจะมา แม่งใจเต้นตุบๆแต่ไม่เจอ
<laughs> กลายเป็นรั้วละ ไอ้ก้อนหินเมื่อกี้มันโคตรเนียนอ่ะ
เนียนแต่ชินจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาเพชรเอาเพชรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
ฮะ
มันขึ้นมา
ฮะฮะ
มันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
พี่ปล่อยควันไปปล่อยควันไป
เปลี่ยนก่อน
หมดเวลา
เออ
<laughs>
โอ้ยคนนึงอยู่นู่นเลย
เฮ้ยมีอีกคนหนึ่งรอดว่ะไม่ได้รอดแค่เราแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่เต้นโอ้โห
<laughs>
โคตรผิวเต้นอย่างผิว เอ๊ะมันก็ได้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 44เออแล้วชนะได้หกหก
เล่นอีกครั้งเล่นอีกครั้ง หก
ไอ้นี่ด้วย
เลยมงกุฎ
มงกุฎ เอาไปเป็น BP นี่ได้เงินเยอะนะ250นะ แล้วถ้าพี่เติม BP อีกได้เงินเป็นหมื่นเลยนะรวมแล้วอะ
<laughs>
ชินบวกดูแล้ว
จะมีคนเติมเกมนี้แล้วเว้ยนะมีคนเติมเกมนี้แล้ว
ชินไม่เติมชินไม่เติมไม่เติม
ต้องมีคนไอรีนอ่ะพี่ว่าไอรีนนั่นโดนตกก่อนแน่นอน
รอ ชินรอดูก่อนว่าเกมมันจะพัฒนาเร็วไหมถ้ามันช้า
เนี่ยแม่งเปิดเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตันเฉย ว่าตรงนี้น่าอยู่ว่ะ
คือ
ถ้ามันได้เป็นไอ้เหลืองๆเนี่ย
ถ้ามันพัฒนาช้าชินก็ไม่เอาอะ เนี่ยพี่ขึ้นมาตรงนี้
ได้เป็นเหลืองๆนี่ดีเลยเนี่ย ตุ้มตายไปกล่อง
ขึ้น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 มานี่เออเฮ้ยกี่ตัวเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่เต็มเลย
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อย ไม่รอดโอ้
พี่ตายเหรอ
ตายละ พี่โดนเลยมันเกิดตรงพี่เลย จินอยู่ไหนวะ จินเป็นอะไรวะเมื่อกี้จินเป็นกล่องนี่มา อ้าวเรียบร้อย
อ้าวเชี่ย เฮ้ยไอตัวนี้แม่งเซนส์ดีว่ะ
แถวนี้อย่างนั้นเหรอ
งำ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 
โดนเข้าไป กินมาหนึ่งคนละพี่กินมาหนึ่งคนละ เฮ้ยเหลือคนสุดท้ายละ
ชินกินเอ้ยเจอคนขยับเจอคนขยับ
ตรงไหนวะ
งำงำ ขยับทำไมวะอยู่นิ่งๆก็รอด
หมดเรียบร้อย แม่งโคตรสวย
อยู่ไปเล่นซอมบี้ดีกว่า
เป็นไงพี่สไตล์การแต่งตัวใหม่ผม
ไปเล่นซอมบี้ดีกว่าไม่อยู่ละ
แต่งตัวใหม่แล้วอ่ะ ทรงผมเดียวกันนะเปล่าทรงผมเดียวกันอ๋อ ซื้อแว่นใหม่ซื้อแว่นใหม่ พี่โกไปซอมบี้แล้วเหรอ
อืมยากไปแล้ว
จะโดดอีกรอบนึงเนี่ยพี่จะขึ้นต้นไม้อีกรอบนึง
เอาให้ได้เหรอ
มันมาแล้วขนาดนี้แล้วเนี่ย
เออ
มาขนาดนี้แล้ว
มา
แต่ตรงนี้น่าจะขึ้นได้ว่ะ
ชินลองไปเล่นสไลเดอร์งูสักรอบดีกว่า
มันมีความรู้สึกว่าตรงนี้โดดขึ้นได้อ่ะ เราแบบขี่หัวกันแล้วก็โดดขึ้นไปได้ไหมเอ้ยเนี่ยตรงนี้โดดขึ้นได้จริงชินโกะ
ได้ใช่ไงตรงนั้นกระโดดขึ้นได้ไงตอนนั้นที่ชินเรียกพี่คือจะให้พี่ดูแต่พี่บักมองไม่เห็นไง
เสร็จแล้วพี่ก็โดดขึ้นตรงนี้เอ้า
คือถ้ามัน warp หากันได้นี่คือโกงไงแต่อันนี้มันไม่ให้ warp มันไม่ให้
วาร์ปได้ไหม
warp เราอยู่ใน map เดียวกัน
อ๋อมันไม่ให้วาร์ปในนี้
เออมันอยู่ใน map เดียวกันมันไม่ให้ warp
ตรงนี้เลยไม่ได้เหรอเนี่ยมันไต่มาตรงนี้ได้อะแล้วถ้า
เอ้ยล่วง
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ตรงนั้นไม่ถึง
เราต้องการแค่มาตรงใบไม้ข้างบนแค่ตรงนี้อะ
เอ้ย เอ้ยหรือได้วะไปตรงใบไม้เนี่ย
ถ้าเราไต่ขอบข้างนอกได้มันก็คือได้นะ
เออใต้ ใช่ใช่เอ้ยนี่ไง
ได้ไหม
โอเคทีนี้ความอะไรกำลังมาเยือน
ได้ได้ได้มันไต่ขอบได้ เออลง
ต้องมันขอบนอกอะไม่ใช่ขอบในอะ
มัน ขอบไหนแล้ว ไต่ไปขอบนอกก็ได้
ใช่เหรอเนี่ย มันเหมือนมันไม่ได้นะขอบในแต่ไปขอบนอกอะ
ไหลๆไปไง
มา
นี่ไง
โอ้โห
เกือบแล้ว
<laughs> พี่ว่ายากว่ะ เอาทางเดิมดีกว่าเอาทางเดิมดีกว่า
แต่นี่คือมันลัดมาไกลอยู่เลยนะพี่อันนี้มันลัดมาไกลมากเลยนะใบไม้เนี่ย
<laughs>
นี่ได้แล้ว
เฮ้ย
นี่ชินมานี่แล้ว ชินมาตรงใบไม้แล้วเนี่ย
ไอชินไปโอ้โหไปได้ยิงด้วยว่ะ
ไอ้เชียลง มันไปได้เนี่ยขึ้นมาเหยียบไอ้ยางเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยแค่เนี้ยเอง
อ่ะเอายาง
จินเคยเล่นก็พูด ง่ายดิ
มาพี่ไป reset เวลาก่อน
เสร็จเล่น สัก2 นาทีอะพอ อึบ
เอาละคราวนี้เอาจริงจังละคราวนี้เอาจริงจังละ
อึบ อึบเออ
<laughs>
ชึบ ซีมาตรงน้ำแล้วมาตรงน้ำ
น้ำแล้วอ่ะเฮ้ยเร็วว่ะ
เออมาแล้ว
ว่ะชินเร็วว่ะเฮ้ยไอ้นี่อย่าเกะกะ ไปอย่าเกะกะ โดดขึ้นห่วงยางเออได้จริงด้วยกระโดดขึ้นตรงนี้ โดดขึ้นไป
เอื้อ
โดดขึ้นไป
โดดลงรูตลอดเลย
เอื้อ
โดดขึ้นไปเออพี่มาละ
ไอ้เมฆส้นตีน
พี่มาถึงใบไม้ละ
ไอ้เมฆเชี่ย
เออพี่มาถึงใบไม้ละ
ฉันเกลียดเมฆอ่ะ
เออ ยากเหรอ ยากกว่านี้เหรอ
เมฆยาก
อืม
พี่ยังไม่เคยเห็นเมฆยังไม่เคยเห็นขอบเมฆเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม อืม อืมมันพี่กระโดดขึ้นตรงก็ยังไม่ได้เหรอนี่ได้ละได้ละ เออได้ละได้ละจะได้ละเออได้ละ เออได้ละ พี่มาถึงน้ำละพี่มาถึงน้ำละ
ถ้าตามพี่ไปได้นี่ผมสบายเลยนะนี่
ได้
ตามมาได้ตามมาได้ตรงทางพี่เนี่ยง่ายสุดละ
แบบกดวาร์ปไปเลย
เอากด warp มาเลย
มัน warp ไม่ได้
ถ้ากด warp มาได้นี่จะดีจริงๆ
มัน warp ไม่ได้
พี่ก็เห็นด้วยถ้ามัน warp ได้ แล้วยังไงต่อดีนี่
คือ เกลียดไอ้
เกมหายครับ เออ
เกลียดล้อรถอะล้อรถมันไอเนี่ย
อันที่สามที่ผม ลองแล้วเนี่ย
เออล่วงโอ้โหกลับลงมาข้างล่างเฉยเลย แย่ละอยากอาบน้ำจังไข่พี่อยากอาบน้ำว่ะ
เกลียดตรงเมฆสุดละ
เจ้าไข่ไปอาบน้ำก่อน
พี่เอาไข่ไปเออเอาไข่ไป
ไข่มันนานๆมันมาที
จะได้ฟักสักทีจะฟักยังอะ
<laughs> เออ
ผม45 แล้วนะไข่
มันหลวง
มันมีอะไรบอกไหมล่ะว่ามันเท่าไหร่มันใกล้จะฟักอะไรเงี้ย
มันมีหลอดมันมีหลอดตอนทำ quest ทำอะไรขึ้นอะ
ดูตรงสัตว์ไงพี่
เล่นเกมหายไปแล้วคืออะไรอะ
กดดูตรงสัตว์
มาดูตรงโทรศัพท์
อ๋อ
รับไปเลยเพราะว่ามันอันนี้ไงมันได้ achievement add กัน
โอ้พี่เอลีนเวลเท่าไหร่นะ พี่เอลีนเวล7เวล6โอ้ยยินตามทันแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้ยชินยังเป็นตัวสั้นโอ้โหถึงว่า
กดกับ มือถือเอ้าได้แล้วพี่ได้หมู เฮ้ยพี่ไก่พี่เป็นฟักเป็นหมู
เออ
ไอยพี่เป็นหมูจริงเหรอ
จริง เฮ้ยตอนแรกกะว่าจะแซวชินโกะเล่นๆนึกว่ามันไม่มีหมูมันมีจริงหมูน้อยสีดำแม่งตั้งชื่อว่าหมูน้อยสีดำด้วยอะ
กำควรกำหวนคืน
<laughs>
มันมีซ้อนกันนะ
เชี่ย ดอกไม้ ใบไม้ ใบไม้ ดอกไม้ โดดไปขอบ
ยากกว่าไม่เอาละชินโกะไอ้นั่นอะ
แล้วเข้าน้ำ เข้าน้ำแล้วเว้ย
ยากเกิน
พี่มาท้อแท้ได้ไหมมาท้อแท้แถวนี้ไหม
<laughs>
เอาพอไม่ละ
ที่ได้น้องฉกกระปกมาละแม่งเป็นหมูดำอ่ะมันไม่เป็นหมู
เออ
เออ
สีชมพูด้วยนะ หมูดำด้วย
เดี๋ยว
คือ
ไม่ขึ้นฝั่งเลย เอ้า เวน
1 นาทีไม่พอ ยกเลิก เวท ฉันจะแคปลงดิสประธานแม่งเอ้ยไม่ใช่ไอ้อวดแม่งทุกดิสเลย
<laughs> แล้วผ่านใช่ไหม
เออ คือมันเป็นจุดที่ไปยากที่สุดในเกมนะมันน่าจะมีบ่อตกปลาข้างบนนะฉันจะไปตกปลาแม่งทั้งวันเลย ยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยล่วงแล้วเหรอ เย็นดิใจเย็นดิ
มาโดด
ทางนั้นแหละมันมีเห็นพี่เห็นก้อนเล็กๆอยู่ตรงนั้นน่ะน่าจะขึ้นก้อนเล็กๆตรงนั้นขึ้นไป
ปึ๊บ
ชินไม่จำเป็นต้องกระโดดลงไปชินไต่ไอ้ข้างๆนี่ไปเป็นราว
มันโดดต้นไม้ขึ้น โอ้โห
สะพานเนี่ย เออนั่นแหละตรงไปเลย
เมฆบัง
ทำไมมันไม่ไต่อีกข้างนึงวะเฮ้ย
เมฆส้นตีนแม่งบังอ่ะ เดี๋ยวยกเลิกแล้วไอ้นี่ก่อน
เนี่ยเราจังหวะนี้เราโดดขึ้นไปข้างบนนี้ได้คือได้เลยนะเนี่ย
ยกเลิก เฮ้ย โคตรโกงอ่ะ
อีกนิดเดียวเองอะเนี่ย
เฮ้ยสูตรนี้โกงมากพี่อย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวตกมาชิบหาย เดี๋ยวคราวนี้ชิน วาร์ปมาแล้วพี่ลองโดดไปดู
ได้ เราไปทีละขั้นถูกไหม
อืมไปทีละนิดทีละนิดทีละคืบ เราอย่าโลภ
ปรากฏเรากลับเข้าห้องไม่ได้ห้องเต็มนี่เสร็จเลยนะ
ได้เข้าอยู่ คือถ้าออกมาแล้วคนจะว่างไปหนึ่งไงแล้วถ้าเรารีบกลับเข้ามาก็โอเคไปไปไป
เออาชิน นี่นะพี่จะไปนะ
ไปได้ไปเลย
ไปตรงนี้ไปตรงราวนี่แหละ ตึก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  เอานะก้อนเล็กเนี่ยมันโดดขึ้นถึงไหมเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ถึงอ่ะ อุ้ยโอ้ถึงหัวมันชนหัวมันชนได้ เออ
เฮ้ย
ได้ชินเฮ้ย
ไปอีก
โอ้ยตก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  เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เฮ้ย เอาไปทางไหนได้มาเนี่ยเฮ้ยชิน
เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
เฮ้ยชินวิ่งอยู่ตรงนี้แล้วชินวาร์ปเร็ว
เออ เดี๋ยวชินบอก โคตรโกงทำไมโกงจังวะ
เฮ้ยไอ้สุดนี้มัน โอ้
ต้องอัด คลิปไหม
my god
ต้องอัดคลิปไหมเล่า
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
อะไรแจกสูตรโกงผ่านไอ้นี่ได้แล้ว
อยากสุดคงอ่ะ แม่งโดนแบนปรากฏว่าแม่งโดนแบนสองคน ไอ้ชินเนตกับไอ้แหลมแม่งโดนเกมแบน เออ ชินรออยู่ตรงนี้นะชินรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่เอาบ้าง
เนี่ย quest ผ่าน quest ผ่านเลย
มันผ่านเลยเหรอวะมาถึงปุ๊บผ่านเลยเหรอ
เออรับรางวัลคูณ3ดีครับแล้วอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาบ้างเดี๋ยวรออยู่ตรงนั้น
เออเร็วเร็ว
เฮ้ยอาบน้ำว่ะเดี๋ยว
เออในน้ำในน้ำไง
รู้สึกสะอาดขึ้นมาเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่รับ quest ละ ใช่ฉันต้องการรับ quest
ออกเรารีบเข้านะ
ได้เลยฉันจะต้องเร็วกว่านี้ ทางออกมันอยู่ตรงไหนวะเอาเรากด กลับไปยังพลาซ่า
อืม วิวข้างบนนี่มันสวยจริง
แล้วก็กดมือถือแล้วก็กดไปหาซินเน็ตเน็ตฉันมาแล้วซินเน็ต เฮ้ย ได้ไหมวะนี่ ได้ไหมวะนี่เอ้ยผ่านว่าโอ้เป็นไงบ้างชอบใช่ไหมล่ะชอบเลยโอ้โหมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอโอ้อย่างนี้ต้องคูณ3ไป
<laughs> เนี่ยต้องมี
แต่ผ่านมาแล้วก็ไม่ค่อยยากอะลูกแก้วละลูกแก้วละ
checkpoint เนี่ยต้องมี checkpoint ไง เนี่ยอันนี้เรียก checkpoint
ถ้าเล่นกัน2 คนอะไม่ยาก
เออ checkpoint ไง
ถ้าเล่นคนเดียวไม่ยากเพราะเวลา5 นาทีอาจจะไม่ทันแต่ถ้าเล่น2คนแม่งวาร์ปสลับขึ้นมา
อย่างโกงเลยแต่ถ้าคนอื่นเข้ามานี่ห้องเต็ม
แล้วก็ออกไปคนนึงไงออกไปคนนึงนัดคิวกันออกจากห้อง
โอ้โหแล้วถ้าเต็มอีกอะเข้าไม่ได้อีกนะ
ปรากฏว่าออกไปเต็มปุ๊บ ก็ต้องแบบให้ชินยืนอยู่ในนี้จนกว่าห้องจะว่าง
เฮ้ยมันขึ้นไปบนนี้ได้ปะขึ้นไปบนนั้นอะบนนั้นอะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ลองดูแล้วมันไม่มีถ้าเรามีรถอ่ะแล้วก็เสกรถมาแล้วก็เหยียบรถแล้วก็ขึ้นไปมันก็อาจจะมีลุ้นนะ ที่สามารถเสก
อะไรวะนะใครแม่ง ใครมันตั้งเต็นท์บนหลังคาบ้านวะน่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ
เฮ้ย
ร้านแคมปิ้งอะ
เราไปบนเต็นท์ตรงนั้นได้ถูกไหม
ได้ก็ไปผ่านภูเขาอะเออ
อ๋อก็คือขึ้นตามถนนขึ้นมาไง ตามถนนขึ้นมา
เฮ้ยเมฆนี้ไปได้ปะพี่ พี่เมฆเนี่ย
ลองดูดิลองดูดิได้ถ้าเหยียบโดนนะถ้าเหยียบโดนก็เหยียบได้ถ้าเหยียบไม่โดนก็หล่น
เนี่ย ฉันว่าไม่ถึงมันไกลไป
พี่ว่าไม่ถึงตรงนู้นไกลจ้ะ ตรงที่เรายืนตรงเนี้ยตรงที่พี่ยืนตรงนี้แหละถ้าใกล้ๆอ่ะนะจินก็ต้องแบบปั่นจักรยานกระโดด
ค่อนข้างไกลเลย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ดีกว่า เออตรงนี้แหละ
เราลองแบบ
นี่ไง
เออ
เฮ้ยอะไรวะนะพี่พี่ลงมาเหอะ รู้สึก <laughs> รู้สึกอันตราย ลงมาเหอะ
ทีนี้ มันใหญ่หน้าไงหลัง นี่มันต้องเล่นของยากกินมันต้องเล่นของยากโอ้โหดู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 โอ้นี่คะแนนเต็ม10บอกเลย10 10 10เลยทีเดียว
เนี่ยไอ้พอคนมาเยอะๆนะแล้วก็ยืนเรียงอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ถ่ายรูปปกเออสุดยอด เห็นในข้างหลังอะ
เราบอก
นี่ตั้งชื่อคลิป
ข้างล่างหน่อยเฮ้ยฉันขึ้นมาได้แล้ว
ตั้งชื่อคลิป คิดคิดว่าเมฆก้อนนี้ไปได้ปะ พี่
นั่นได้อันนั้นได้อันนั้นน่าจะใกล้อยู่
ไปดิ
เอ๊ะ
ไปดิ
ถ้าโดดจากไอ้อันขวามันง่ายกว่าโดดจากอันซ้ายเพราะอันซ้ายมันดิ่งลงอ่ะเนี่ยเฮ้ยเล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 ยเฮ้ยเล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 ย เฮ้ยได้อยู่นี่นี่นี่ได้อยู่เฮ้ยจินได้นะเว้ยได้นะเว้ย ไม่ธรรมดานะเว้ยนี่คือนักสเก็ตบอร์ดระดับโลกนะเว้ยโอ้โห
เออหรือโดดสเก็ตบอร์ดมันง่ายกว่าวะ
เป็นท่ายาก ฮะ
โดดด้วยสเก็ตบอร์ดมันกว้างกว่าปะ แต่ชินว่ามันโดดได้สั้นกว่า
ไม่ มันไหลชินมันไหลพี่บอกเลยว่าอันตรายจัดๆเดี๋ยวพี่ไป ลงไอ้ตรงงูดีกว่า มันกระโดดไปถึงตรงงูได้ใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งรอคนในนี่ก่อน ผลักแม่งตกมาเลยไอ้เหี้ย
ดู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 มันเอียงดูความเอียง มันเหมือนจะเอาหน้าพุ่งลงไปเลยอ่ะ เฮ้ยจินเอาสเก็ตบอร์ดขึ้นไอ้นี่ดีกว่าขึ้นไอ้อะไรนะหัวงูอ่ะ ได้ไหมมันอยู่ตรงไหนวะ
ไปดิ หัวงูอยู่ตรงข้างล่างอ่ะ ไอ้ฝั่งเนี้ยแต่ข้างล่าง พี่
พี่จะลงมาละพี่จะลงมาละ
เห็น เห็นนี่เห็นชินไหม
พี่ลงมาละ
ชินไหม
วิววิว จินรอพี่อยู่ตรงนั้น พี่แม่งลงข้างล่างอ่ะเดี๋ยวไม่เอาใหม่ใหม่ใหม่
อ่ะ ออกห้องไปวะไป เร็วด้วยความเร็วนะ
แม่งจอนจอบอกห้องเต็มตอนเนี้ยจอนจอบอกห้องเต็ม
ไม่ชินกลัวห้องเต็มว่ะ ชินกลัวห้องเต็มว่ะ โอ้โหเดินไปยืนนี่ก็เวียนหัวแล้ว
เอาถ้าอย่างนี้เราก็ขึ้นตรงหัวงูมามันก็ง่ายสิ
ไม่หัวงูขึ้นไม่ได้มันสูง
ขึ้นหัว แล้วเหรอ
อืม อือหือ
โอ้แล้วมันไปกระโดดลงไป
พี่ถ่ายรูปปากงูไหม
<laughs>
ยืนตรงลิ้น
เพราะมันลงไปแล้วมันเป็นสระพอดี เนี่ยชินบอกว่าอยากตกปลาสูงๆใช่ป่ะ แต่แล้วถ้าเราตกจากหัวงูลงมาเลยอ่ะ
ตกได้ ขึ้นไปใหม่ไงมันขึ้นได้
ลองดูไหม เดี๋ยวสักตัวหนึ่งก่อนสักตัวหนึ่งก่อน
เฮ้ยอยากลองตกจากไอ้วิหารว่ะ
มันถึงหรือเปล่าเดี๋ยวลองข้างบนก่อนมันอาจจะติดสิ่งกีดขวาง
เออ อาจจะติดเมฆ เอ๊ะเราก็ยืนขอบเมฆดิ
ปึ๊บมาละตัวแรกของที่นี่เป็นปลาทองจ้า
เอ้ย ปลาทอง
อีใหม่ อันเบ็ดพังแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
ซ่อมซ่อมซ่อม
กดซ่อมได้เลยใช่ไหม
ซ่อมได้เลยไม่ต้องไปร้านอืม
กดซ่อมแซม1,000ยังไงกดซ่อมได้เลยไม่ต้องไปร้าน
กูตัวนี้โคตรโหด
ได้อะไรปลาทองแน่นอนกดอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันดึงหนักไป
เอาเหรอ
ชิ้นกดโคตรรัวแล้วนะ
แล้วก็หันหน้ามาด้านนี้นะทุกคนนะ ไม่ได้ มันบอกว่าตรงนี้ไม่มีน้ำชิน
มันอาจจะสูงไป สูงไปจนมันไอ้นี่
ใช่อาจจะสูงไป สายมันไม่ถึง
เออตกที่ปากงูเลยง่ายดี โก้ดีละ อย่างเท่เลยตกปากงู